สภาพสวยๆเลยคันนี้นะคะ Civic FD นะคะ ปี 2007 ค่ะ ใครที่มองหารถใช้งานแล้วต้องการคุณภาพดีๆ แต่ราคาคุ้มๆแบบนี้พี่คะจัดมาเลยอีกหนึ่งคันค่ะ คันนี้ Civic FD ปี 2007 ไมล์ใช้งานเพียงแค่ 200,000 เท่านั้นเองหล่อๆแบบนี้แต่งแม็กมาให้แล้วเรียบร้อย ใครชอบนะดูคลิปให้จบ แล้วสอบถามรายละเอียดทักแชทเข้ามาได้เลยตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ ถ้าพี่นะคะสนใจนะคะ จะซื้อสดก็ได้นะคะ หรือจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้พี่ๆขาสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาก่อนผ่อนเริ่มต้นใน rate นะคะ ที่ไม่ต้องดาวน์พี่ขาแต่ขอเครดิตปกตินะคะ ขอเครดิตปกติหน่อยนะ ช่วงนี้เอกสารครบชัดเจนนะคะ พี่ๆขาผ่อนเริ่มต้นที่นะคะ rate ประมาณแค่ 2-3,000 บาทเท่านั้นเอง ถ้าสนใจสอบถามรายละเอียด สามารถดูคลิปให้จบแล้วทักเข้ามาถามได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรวมรถมือสองเกรด A ค่ะ พี่ๆค่ะวันนี้มีรถราคาดีมาอัปเดตให้อีกหนึ่งคันค่ะ สวยมากคันนี้แม็กแต่งหล่อมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้นะคะต้องขอประทานอภัยนะดูได้แค่ภายนอก เนื่องจากว่าเบาะนะคะ เราถอดไปสปา นี่ขนาดรถราคาดีราคาไม่ถึง 200,000 แสนต้นๆเองพี่คะยังนะคะ ดูแลดีขนาดนี้ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ มีงบอยู่ที่ประมาณ130,000 140,000 150,000นะคะคันนี้บอกเลยตอบโจทย์พี่คะ Honda Civic คันนี้ตัวไฟกลมนะคะ พี่ๆหาเครื่อง 1,800 cc ปี 2007 ค่ะ ไมล์ใช้งานอยู่ที่ 200,000 ประมาณนะคะ พี่ๆคะถ้าชอบนะ พี่สอบถามรายละเอียดได้เลย นานๆจะมีเข้ามาทีนะคะ รถแบบนี้สภาพดีแบบนี้เกรด A แบบนี้พี่คะรถเจ้าของมือเดียวใช้คนเดียวใช้ท่านเดียวเลยพี่ๆนะคะ เล่มสามารถโอนได้นะคะ พี่ขาป้ายทะเบียนแท้นะคะ ไม่ใช่รถผีไม่ใช่รถผิดกฎหมายนะคะ เห็นว่าราคาดีขนาดนี้นะคะ พี่บอกเลยนะคะ ถูกกฎหมายทุกกระเบียดนิ้วนะคะ พี่ๆคะใครชอบนะคะ รถสภาพนี้รถ rare item แบบนี้นะคะ สีแบบนี้ด้วยนะคะ พี่ขาคันนี้ตอบโจทย์สุดๆเลยนะคะ ถ้าชอบนะคะพี่ ห้ามเลยนะ ห้ามคิดเยอะห้ามคิดนานนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่ารถแบบนี้ดีๆ แบบนี้พี่ขาขายไวมากไปไวมากนะคะ ดูจากอะไรดูจากที่ผ่านๆมานะคะ พี่ๆขามีลูกค้าโทรเข้ามาไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคะ เมื่อรถแบบนี้ลงไปนะพี่ๆขาเพราะอะไรเพราะบริษัทเรามีชื่อเสียงเรื่องรถดีๆ อยู่แล้ว รถดีขนาดนี้นะคะ ราคาดีขนาดนี้พี่ขาจะอยู่จะช้าอยู่ใหญ่นะคะ ถูกต้องไหมพี่ดูสภาพถึงจะเป็น 2007 ก็จริงแต่พี่ขาสภาพไม่ใช่เลยนะคะ เอาไปขับยังสามารถขับได้ขับดีขับโฉบขับเฉียวในถนนได้ 100% พี่ขาไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ พี่ใสๆเลยนะคะ เหลี่ยมสีมุมพี่เห็นไหมนะคะ ไม่ได้มีรอยลักยิ้มใดๆทั้งสิ้นนี่คือสภาพรถที่นะคะ ยังปรับสภาพไม่เสร็จนะคะ เรามาอัปเดตให้เห็นกันเรียวๆแบบนี้เลยพี่เห็นไหมนะคะลักยิ้มไม่มีสักนิดนะคะล้อแม็กนะคะหล่อๆนะคะ เราให้ไปเลย ถ้าพี่ไม่ชอบเอาไปตีเทิร์นขายคืนได้ อันนี้เราไม่เอานะคะ เป็นกำไรของพี่ก็ว่ากันไปพี่ขาซื้อหนึ่งได้สองนะคะ อันนี้ มันก็เป็นที่ขึ้นเขาเรียกว่านะ มันก็เป็นสิทธิ์ของพี่เราให้ไปแล้ว เรามาสภาพไหนเราให้สภาพนั้น แต่บอกเลยนะคะ ไม่ขี้เหร่แน่นอน พี่มาดูนี่เห็นไหมด้านหน้านะคะ เหลี่ยมสีมุมนะคะ พี่ขานะคะแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ ไม่มีลักยิ้มไม่บุบใดๆทั้งสิ้นนะคะ สีเทาสีหายากนะคะ นี่เมื่อต้องกับแสงพี่เห็นไหมนะคะ ปกติถ้ามีรอยบุบมันเห็นแล้วนะแต่ของน้องนี่ ใครมันจะไปรู้ว่าเงินแค่แสนนิดๆนะคะ จะสามารถขับรถได้ที่แบบ rare item ซึ่งแต่ก่อนนะ ป้ายแดงพี่ว่าราคาเท่าไหร่ คันนี้พี่ว่าราคาเท่าไหร่8-9 แสนเลยนะคันนี้ แต่อยู่กับเรานะคะหนึ่งนะคะ ถ้าต้องการที่จะซื้อสดตัดสดคันนี้ไม่มีแวตบอกเลยนะคะ ราคานี้ราคาเดียวราคาดีนะ แถมมีนะคะ มีอะไร มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วยนะคะ คันนี้มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วย ถ้าพี่บอกว่าโอ้โหเงินก้อนพี่ต้องการใช้อย่างอื่น พี่อยากจัดไฟแนนซ์อะทำได้หรือเปล่า อันนี้คุยกันหลังไมค์นะคะ อันนี้คุยกันหลังไมค์บอกเลยนะคะ ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถนะคะ โอเคไหมเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนะคะ พี่สามารถ Copy link ไปเลยนะคะ พี่ Copy ไปเลยไป search หาเลยค่ะ สามารถ add ไลน์เข้ามาได้หรือนะคะ ใจร้อนและด่วนจีด่วนจีอย่างเงี้ยอิวยังไม่ตอบนะคะ พี่ขาหรือว่าอิวยังไม่สะดวกตอบพี่นะคะ แนะนำเลยนะคะ fast case เลย fast เข้ามาเลยค่ะ เบอร์ส่วนตัวเบอร์นี้ติดต่อได้ 24 ชั่วโมงพี่ขายินดีให้บริการไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไร แต่ถ้าซื้อก็จะดีนะพี่ขา มาดูนะคะ พี่ดูสภาพภายนอกพี่เห็นไหมนะคะ ตัวเหลี่ยมตัวสีตัวคมพี่คะใส่วิ้งขนาดนี้ด้านบนนะคะอันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะ เราปรับสภาพอยู่นะคะ เราปรับสภาพอยู่นะคะ เห็นไหมคะ สวยใสขนาดนี้ค่ะ ยางสามารถใช้งานได้อีกยาวๆ จะซื้อรถ 5 ปี 10 ปีเนาะเราต้องใช้เนาะเงินไม่ว่าจะแสนเล็กแสนใหญ่นะคะ100,000 200,000 300,000เป็นเงินทั้งนั้นกว่าเราจะหาได้ เพราะฉะนั้นเราจะซื้อรถสักคัน เราต้องซื้อดีๆไปเลยพี่หานะคะ บางท่านนะคะ อาจจะซื้อเสริมเพิ่มเติมนะคะ มีรถใช้งานอยู่แล้ว อันนี้เอาไว้ขับขี่ไปแบบใกล้ๆก็ได้นะคะ แต่บอกเลยนะคะ ขับไกลยาวๆนะคะ ปีใหม่นะคะ กลับบ้านนะพี่ขาไปนั่งหมอชิดโอ้โห รอกันไปเถอะ2 วัน 3 วันบางทีข้ามคืนพี่ขายังไม่ได้ตั๋วรถเลย อันนี้นะคะผ่อนเท่ามอเตอร์ไซค์นะคะผ่อนเพอๆผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์อีกด้วยซ้ำนะคะบิ๊กไบค์ผ่อนกันอยู่ 4,000 5,000 6,000 อันนี้ผ่อนเข้าไปได้ยังไง 3,000 แล้วสามารถกลับบ้านนะคะ ไปที่ไหนไปเที่ยวนู่นนี่นั่นใช้งานได้ไปได้กันทั้งครอบครัวพี่ขากระชับความสัมพันธ์ครอบครัวได้อีก โอ้โห พี่รถคันเดียวพี่อย่าว่ามันไม่สำคัญนะ ถึงเวลามานะคะ ฉุกเฉินขึ้นมาหันหน้าพึ่งใครก็ไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีที่สุดนะคะ ถ้าเรามีเป็นตัวของเราเองนะคะเรามีของเราเองนะคะ จะไปที่ไหนจะไปตอนไหนไม่มีใครว่านะคะ พี่คะคันนี้นะคะ เครื่อง iVTEC แล้วเรียบร้อยพี่คะนะคะ ตอบโจทย์เลยทุกอย่าง1นะคะ ราคาดี2เกรดดีรถดีนะคะ3นะคะ รถคันนี้นะคะ พี่นะคะ ครอบครัวสามารถนะคะ ใช้กับเราได้ฝนตกแดดออกนะคะขับมอเตอร์ไซค์อันตรายอีกนะคะพี่ๆขาให้รถนะคะเป็นอีกหนึ่งเครื่องมืออีกหนึ่ง สิ่งนะคะที่สามารถกระชับความสัมพันธ์ของครอบครัวได้นะอันนี้เรื่องจริงไม่ได้โม้นะพี่ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมากลางค่ำกลางคืนต้องไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ยนะคะเรียกรถฉุกเฉินกว่าเขาจะมาพี่ขาแต่มันจะดีกว่าไหมถ้าเรามีของเราเอง ขึ้นรถสตาร์ทไปได้เลยนะคะท่วงทันเวลาพี่ขาคิดต้องคิดให้มันยาวๆถูกต้องไหมพี่เราจะคิดอะไรเราต้องคิดให้มันยาวๆอย่าคิดว่าแค่นี้อย่าคิดว่าแค่นี้อย่าคิดว่าเมื่อไหร่ก็ได้เก็บเงินก่อนเก็บเงินก่อนเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าสมมุติเราเก็บได้5ปี10ปีล่ะถูกต้องไหมเก็บได้5ปี10ปีแล้วรถคันนี้มันจะอยู่ไหมแล้ว5ปี10ปีถ้าระหว่างทางเราต้องมีการใช้เงินก้อนขึ้นมาแล้วเราจะได้ไหมพี่ขาตัดสินใจเลยไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดนานโอเคไหมเพราะฉะนั้นพี่ๆขาอยู่ที่ไหนสามารถติดต่ออยู่ได้หมดนะคะพี่ขาไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะทักสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะเรามีบริการรถสไลด์ให้พี่ขานะคะเจ้าหน้าที่มีดูแลให้ถึงหน้าบ้านหน้าชานเรือนหรือถ้าใครอยู่ที่กรุงเทพมาดูรถได้นะคะบริษัทตั้งอยู่ถนนเสรีไทย68แยก1มีนบุรีกรุงเทพมหานครหรือนะคะโทรติดต่อเข้ามาก่อนได้นัดวันเวลาเข้ามาดูไล่แต่ต้องบอกว่าคันนี้รีบหน่อยนะรีบหน่อยนะรถที่นี่นะคะไม่เคยจอดนานนะคะมาไวไปไวไม่เชื่อนะคะพี่ลองดูนะคะที่ผ่านๆมาจนทุกวันนี้ยังมีลูกค้าโทรเข้ามาอยู่เลยแต่รถไปแล้วรถไปแล้วนะคะไม่ได้ล้อเล่นไม่ได้พูดปดไม่ได้จกตาไม่ได้ใดๆทั้งสิ้นจริงก็คือจริงนี่เรามารีวิวกันเบาะยังไม่มีเลยเบาะไม่ได้ถอดไปไหนนะถอดไปสปาเพื่อความสวยงามนะคะดูแลทุกสิ่งอย่างทุกชิ้นส่วนทุกรายละเอียดเพื่อให้นะคะพี่ๆได้รับรถได้รับสิ่งที่ดีๆที่สุดกลับไปเพราะฉะนั้นถ้าชอบแล้วคันนี้นะคะรีบจองทักเข้ามารีบกันให้ไวเลยนะคะไม่ต้องคิดนานพี่คะนะคะช่วยได้ช่วยนะคะดันได้ดันโอเคไหมนะคะเบอร์ที่ให้ไว้นะคะนึกถึงเลยนะคะนึกถึงเลยติดต่อเข้ามาสอบถามกันก่อนก็ได้โอเคไหมคะ คลิปนี้ EP นี้นะคะมีมาให้ เป็นทางเลือกอีกหนึ่งคันสำหรับพี่ที่มองหานะคะรถที่ใช้งานเพิ่มเติมนะคะหรือว่าเป็นรถคันแรกขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะสนใจนะอย่าลืมนะกดติดตามช่องให้ด้วยเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องนะคะพี่คะอิ๋วรถกระบะมือสองนะคะเพชรยนต์คันนี้นะคะช่องนี้นะคะจะอัปเดตรถกระบะนะคะพี่ๆค่ะถ้าเป็นสายกระบะนะคะฝากช่องไว้ด้วยสำหรับช่องนี้จะเป็นรถรวมรถเก๋งรวมรถหลายๆอย่างนะคะที่เป็นรถเกรด A นะคะพี่สามารถฟรีดาวน์ได้ทุกคันแบบนี้นะคะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดแจ้งเตือนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ